มันผิดที่เราไม่ได้เปิดตัว หรือผิดที่เธอไม่ได้เปิดใจ
สำหรับโลกในศตวรรษที่ 21 นั้น นอกจากความรู้ในสาระวิชาหลักที่เด็กควรจะได้รับการสอน เด็กควรจะต้องรู้แนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับโลก ความรู้ด้านการเงิน เศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี ความรู้ด้านสุขภาพ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เด็กยังควรได้รับการปลูกฝังทักษะสำคัญ 3 เรื่องอีกด้วย คือ 1. ทักษะชีวิตและการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วยความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตัวเอง ทักษะด้านสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การเป็นผู้สร้างหรือผลิตและความรับผิดชอบเชื่อถือได้ ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ 2. ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา การสื่อสารและความร่วมมือ 3. ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี คือการใช้และประเมินสารสนเทศได้อย่างเท่าทัน วิเคราะห์และเลือกใช้สื่อได้อย่างเหมาะสม ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน 4 ด้าน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 คือ มาตรฐานและการประเมินในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรและการเรียนการสอนสำหรับศตวรรษที่ 21 การพัฒนาครูในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่แค่การอบรม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้
ความจริงที่สำคัญก็คือว่าความรู้มันเยอะมากไอ้ครูก็เวียนหัวทำยังไงที่จะยัดให้เด็กหมด อย่างนี้เด็กก็เวียนหัวตาย ผลวิจัยก็บอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปสอนเยอะ สอนเฉพาะส่วนที่สำคัญเขาเรียก essential แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยมันจะมีความสามารถที่จะเอาความรู้พวกนั้นไปต่อกันเอง แล้วก็มันงอกขึ้นมานะส่วนที่ไม่ได้สอนเนี่ยเด็กก็จะเรียนได้เอง การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยคือว่า teach less learn more จุดสำคัญเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยมันต้องเปลี่ยน วิธีการของเรียกว่าการศึกษาจากเป้าหมาย นะที่ความรู้ไปสู่ทักษะ จากเอาครูเป็นหลักมาเปลี่ยนเป็นเอานักเรียนเป็นหลักนะเรียนโดยการปฏิบัติ ที่เรียกว่า project based learning คือเด็กเรียนโดยทำโปรเจกต์
การเรียนแบบ Project Based Learning หรือ PBL นั้น เป็นการเรียนที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการทำงานจริง หรือโปรเจกต์ต่างๆ โดยที่ครูเป็นเพียงโค้ชที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ การเรียนแบบนี้จะช่วยให้เด็กได้ฝึกใช้ทักษะต่างๆ ตั้งแต่การตีโจทย์ ค้นคว้าหาข้อมูล หัดตรวจสอบและประเมินข้อมูล เพื่อนำสิ่งที่เหมาะสมมาใช้กับโปรเจกต์ ได้ฝึกปฏิบัติจริง เพิ่มทักษะในการสื่อสาร การนำเสนออย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดยังได้ฝึกการทำงานเป็นทีม แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน เพื่อต่อยอดไปสร้างเป็นองค์ความรู้ของตัวเองต่อไป
โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ใส่เงื่อนไขให้นักเรียนเนี่ยสามารถได้เรียนรู้ทักษะเนี่ยสารพัดด้าน คือครูเนี่ยต้องฝึกการเป็นครูฝึก ช่วยเป็นโค้ชให้เขาฝึกทำงาน เพื่อให้เขาทำเนี่ยบรรลุได้ ตัวคอนเซปต์การศึกษาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปจากที่เราคุ้นเคยเนี่ยหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยเยอะมาก ที่เรากำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากการศึกษาที่ไม่ลึกพอที่ไม่ทำให้คนไทยพลเมืองไทยเนี่ยมีวิจารณญาณ แต่ถ้าเรียนแล้วให้ได้ critical thinking ซึ่งจริงๆแล้วสอนได้ยากมากนะ แต่ว่าทำให้เรียนได้เกิด critical thinking ที่ว่ามีวิจารณญาณสังคมเราก็จะยกระดับ
แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะได้ไปเจอ ฉันนั้นคิดถึงเธอเสมอ และมีบางอย่างให้เธอ เขาเรียกกันว่าเซอร์ไพรส์เธอก็